สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผมมือนี้ไพ่ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางมาที่วัดปู่สี่สิบครับผม มารับชมครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ชุดบนนะครับเนาะปูวาจะปล่อยชุดบนนะครับ อ่าเอากลับเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันครับ
อันนี้เขาจะให้เป็นงวดแรก
ครับผม
งวดแรกสถิติอยู่ที่งวดที่สี่สิบเอ็ดสถิติมันเดินยาว
ครับ
ยาว ระยะยาวเลยล่ะ ได้สี่สิบงวดนะงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบเอ็ดนี่นี่นี่ สี่ตัวมาสองเห็นไหม
ใช้ปู
สี่ตัวมาสองตัวนี่
สี่ตัวสี่ตัวมาสองตัว
อืมมันมันวิ่นสี่ตัวนี่นะ
ครับผม
เป็นเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ดสถิติของมัน
ครับ
งวดที่สี่สิบเอ็ดก็เลยมาจับสิ เก้าสี่เก้าห้าเสียนั่น ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเสียนะที่อยู่ในนี้
อ๋อครับผม
นี่เป็นงวดที่ มันจะเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ดบ่
มันมาปู
สถิติ
ครับผม
เดินยาวดีเด้
ครับ
สี่ตัวมาสองตัวไหม
สี่ตัวมาสองตัว
แมน
เปิดตัวงวดนี้งวดแรกมาปู
แมนเปิดตัวนี้งวดแรก
อ๋อครับผม
มาครบบนเป็นบ่ครับปู
บน แมนมาครบบน
ครับผม
ในในสี่ตัวนี้
ครับ
ระยะเดินทางนี่ สี่สิบงวดรวด แต่ว่างวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด
ครับผมปู
มันจะเดินตัวหรือมันมันจะเดินตัวหรือมันสิดับ
อืมครับผม
มันสิจับได้สี่คู่ งวดงวด
ได้สี่คู่
งวดที่ผ่านมาเฮาก็บ่ได้ปล่อยกันมาล่ะเฮาเบิ่งเบิ่งมาเรื่อยๆมันก็เข้าแปดเก้าเก้าแปด
ครับ
จะเป็น สูตรหนึ่งมันจะได้ เก้ากับศูนย์ สองตัวหนึ่งมันจะได้ มันจะได้แปดกับเก้ามันก็ออกแปดเก้า
ครับผม แปดเก้า
นั่นล่ะมาสองตัวนี่วิ่นตัวนี้ ในสี่ตัวนี้
ตรงมาปุ่นให้กลับนี่ไหมครับผม
ตัวนี้กลับความ
กลับด้วย
แมน
อืมครับผม
งวดที่แล้วมันก็ออกกลับ
บ่ได้ ครับปู
แปดเก้าเก้าแปด
บ่ได้ปักหลักนะครับผม
แมนบ่ปักหลัก มันเป็นแค่ยังเหล็กวิ่งอยู่นะ
อืมครับ
สองตัว ศูนย์หนึ่งได้สองตัวศูนย์หนึ่งได้แปดกับเก้าศูนย์หนึ่งได้เก้ากับศูนย์งวดที่แล้ว มาในสูตรที่มันได้แปดกับเก้างวดนี้มันได้เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
มันจะเป็น นี่ตัวนี้ สี่กับห้าเนี่ย สี่กับห้ามาตัวเป็นงวดที่สี่สิบแปด
ครับ
ตัวนี้ เก้ากับศูนย์มาตัวเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด
ครับ
เขามาจับกันนะมันเลยเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ดนะ
อืม ครับผม
นั่นละ มันลงไม่วิ่นอยู่ในนี้ ในสี่ตัว จับจับคู่เน้นๆก็คือได้สี่คู่
ครับผมปู แล้วปูถามนี่ครับผม งวดนี้มันใจบนหรือล่างผมปูงวดนี้
ล่างก็มั่นใจ
หลายกว่าหมู่ ล่าง
ล่างก็มั่นใจบนก็มั่นใจ เกินห้าสิบอยู่
เกินห้าสิบจะปู
<laughs> แต่ว่าปูมันใจล่างก่อนอะไรติปู
ครับ
ล่างนี่มันเดินดีอีหลีเด้
ครับ
แมนปู
คันคันคนหูจักสูตรมัน เฮาเฮาก็เฮาก็เน้นตามสูตรเนาะอันนี้สถิติยาวดีอยู่เด้ตัวนี้ก็บ่ถือว่ายาวเนาะ
ครับ
ตัวนี้หัวตะงวดที่ห้าสิบนี่หนึ่งเจ็ด
เจ็ด
หกแปดนี่
หกแปดหลักหน่วย
แม่นงวดที่ห้าสิบพอดีเลย
งวดที่ห้าสิบครับ
ครับ
บ่บ่แม่นว่าให้มันออกห้าสิบเด้
ครับ
<laughs> ตามงวดมันหลักสิบมันเฮาเล่นเน้นหกกับเก้าแต่ว่าเฮาเน้นเก้าตัวเดียว
เน้นเก้า
คือยังคือยังงวดใดเนี่ยเฮาก็เน้นนี่
ครับ
อืม
สี่กับหกมันมาเฮาเน้นหกมันมา
ครับ เน้นหกครับ
หกหลักสิบแต่ว่าตัวนี้มันวิ่งเมื่อมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยมันมาแห้งอีหลีสี่งวดใดครับแต่ว่าเฮาเน้นหลักสิบตัวนี้มันเริ่มมาเป็นตัวนี้ตัวนี้บ่มีในล็อกหรอกหกกับเก้า
ครับ หกกับเก้า
แม่นเฮามาเน้นเก้าเม็ดเดียวหลักสิบ
เน้นเก้า
มาจับกับหลักหน่วยหลักหน่วยงวดที่สี่สิบแปด
ครับผมปู แล้วปูครับผมบนบนซี่คู่นี่ครับผม
งวดที่ผ่านมางวดที่สี่สิบ
กลับด้วยนี่ครับผม
แม่นบนกลับ
ก็ถือว่าหลายได้อปู <laughs> ครับผมวง
ก็หลายอยู่เฮาบ่ได้เน้นเนาะเออรอโค้งสุดท้าย
เราคงสุดท้ายดิปู
ครับ
อืมเฮาจึงเน้น
ท่านในวงไหมาปู
มาได้ในวงให้
ครับผม
อันนี้เฮาให้ให้เบิ่งว่ามันสิเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ดบ่นี่ล่ะ
อ๋อครับผม
งวดที่แล้วนี่เฮาเพิ่นเอาเก้ากับศูนย์มาตัวงวดที่สี่สิบเจ็ด
ครับ
เห็นบ่
ครับแมน
บาดเฮาเลยเด่นเจ็ดตัวเดียวมันมาแห้งเนาะ
แมน
ครับปู
ปูให้เจ็ดเก้าครับผมงวดที่แล้ว
เจ็ดตัวเดียวเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์มันบ่
ครับแมน
นั่นล่ะ
แม่นครับ
มันเพิ่นมาออกเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
นั่นล่ะมันบ่เคยมาหลักร้อยดอกแต่ว่ามันไปหลักร้อยนั่นล่ะมันเลยผิดไปอันนี้เฮาเลยเอาสูตรที่มันได้แปดกับเก้านี่งวดที่มันได้เก้ากับศูนย์งวดที่มันได้เก้ากับศูนย์นั่นมันได้มันจะได้สี่กับห้ามาตัว
ครับผม ครับปูปูถ้าวิ่งนี่วิ่งบนนี่วิ่งเก้ากับศูนย์บ่ครับ
วิ่งได้นี่ก็ได้ตัวใดก็ตัวหนึ่งก็ได้
ครับ
สี่ตัวเนี่ย
แม่นในสี่ตัวนี่
มันจะหลายบ่ปูบ่มีตัว
บ่วิ่งตัวเดียวเขาดึงตัวเดียว
ดึงตัวเดียวบ่ปู
แม่น
ครับ
เอาศูนย์เอาศูนย์เลยปู
การเขาจะวิ่งเขาเอาสี่กับห้านี่วิ่งก็ได้
มันมาปู
ครับ
มันมันเดินยาวดีเป็นงวดที่สี่สิบแปดการเขาวิ่งเก้ากับศูนย์นี่เป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด
ครับ
สี่สิบเอ็ด
สูตรนี้สูตรนี้คนเบิ่งหูจักทั่วประเทศ <laughs> เก้ากับศูนย์งวดนี้
ครับ
แต่ว่าก็จะก็มันเน้นที่เก่าคือเราจักสิมาอหย่างนั่นล่ะเขาเรามาจับใส่ตัวนี้เอาตัวนี้มาจับใส่ตัวนี้ตัวนี้สิเดินยาวกว่าสี่กับห้ามาตัว
อืม
ครับปู
อันนี้กันเขาจะวิ่งแต่ว่าเขาว่าท่านเน้นตอนนี้
ครับผม
โค้งสุดท้ายจังสิเน้น
แล้วปูนี่ล่างมันใจแห้งมาปูก่อนดิ
มันใจ
ครับผม
คำมันมีร้อยเปอร์เซ็นต์จงไว้จักเปอร์เซ็นต์เนาะนี่เนาะ <laughs> ไว้ว่าเกินร้อยเลย
ครับผมปู
งวดนี้เกินร้อยเลย
ครับ
เนี่ยมันจะออกอยู่ในจังซี่ล่ะ
อืมเก้าหนึ่งเก้าหกครับผม
ฝันดีพร้อม งวดนี้ฝันดีพร้อมปล่อยสูตรลงไป
ฝันดีติปู
แม่น
ฝันว่างไงครับผมปู
ฝันเกี่ยวของกับสูตรนี่ล่ะ
อืมครับผม
เขาเจ้าก็ว่างว่างว่างเก้าลักลักสิบคือกัน
ครับ
เขาเจ้า คือแล้วว่าซั่นเขาจะว่า
ครับ
<laughs> มันสิคือแบบใดคือทั้งเพิ่นหรือคือคือทั้งตัว
ครับ
ก็เจ้าก็เลยจับจังซี่ล่ะ
อืมครับผม เก้าเอ้ย
ผมมาเก้าเจ็ดด้วยครับ
มันมันจะมีอยู่สองสองส่วน ส่วนหนึ่งนี่มันจะเด่นที่เก้ากับหกโอ้ยอันอันเก้าหกเก้าเจ็ดนะส่วนหนึ่งนะ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งสิมี เก้าหนึ่งเก้าหกสิไหม
ครับ
แต่วันบ่ท่านได้ผิดจากอัน มันอีกสูตรหนึ่งนั่น มันจะเด่นที่ เก้าศูนย์แล้วก็เก้าหกสิไหม
อ๋อครับ
มันก็มาส้นกันที่หกแปลว่าหกมาทั้งสี่สูตรเลย
หกที่ปู
แม่นเก้าหกเนี่ย
ครับปู่
คันแม่นเฮาเทียบส้นสี่สูตร เก้าหกจะมีทุกสูตร
เก้าหกครับผมเด้อ
มานี่ สูตรหนึ่งก็จะมีเก้าศูนย์กับเก้าเก้าหกนี่ อันนี้ก็เดินดี
ครับผม
เดินได้ดี สูตรหนึ่งนี่ เก้าหกกับเก้าเจ็ดก็เดินดีคือกัน
ครับ
แต่ว่ามันมีมันมีส่วน ปีหนึ่งมันสิลดไปอยู่หนึ่งงวดนี่กันเอาเอาตัวนี้
ครับผม
มันสิลดไปหนึ่งงวด กันเอาเอาวิเคราะห์ดีๆนะมันมันลดออกตัวร่องมันนะ
ครับผมปู
ครับ
นั่นแหละที่แน่ๆในสูตรนี้เดินดีก็เลยเลยเรียกตัวนี้ละ เน้นตัวนี้เก้าหนึ่งเก้าหกเขาเล่นเน้นสุดๆวานไม้แห้งสุดคือเก้าหก
อื มครับ เราปู
เป็นเลขดับพร้อมดินี่หก
ครับผมปู
ดับสิบดับหน่วยงวดที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปุ่นนะ
อืม
ครับผม
เอ๋อ ว่าว่ามันดับเป็นยังคือจะม่วงกลมตัวดับมันไม่แห้ง
ครับ
<laughs> รัฐบาลบ่มีบ่มีดับนะรัฐบาล
เด แมนปู บนกับเก้าสี่เก้าหานะครับเนาะศูนย์สี่ศูนย์หาล่างกับเก้าครับผมเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดครับผมเด้อนี่ครับผมเนาะ นี่ครับ
ล่างเดินดี
ล่างเดินดีที่ปู
ปีหกห้ายังไม่หลุด
ปีหกห้ายังไม่หลุดปูวาครับผมล่างครับผม
ห้ายังไม่หลุด
วงกลมที่ เก้าหกครับผมเนาะ
เนี่ยครับ
ส่วนบนครับผมยังไม่วงกลมให้ครับผมเด้อมีสี่คู่ครับผมเนาะกลับด้วยครับผมบนครับ
จะเลื่อนพรจะเลื่อนพร
นี่ครับผม เพิ่นมาเปิดดวงกลับแล้วครับผมเนาะนี่ครับ ตามนี้ที่ปู
แม่น
บนวิ่งเรียกเอาครับผมเนาะเก้าศูนย์สี่หาครับผมเรียกเอาตัวหนึงกันเลยครับผมเนาะ แต่ว่าล่างครับผมวิ่งเก้าครับผมเด้อหลักสิบครับผมเนาะปักหลักสิบให้ที่เก้าตัวเดียวครับ นี่ครับ แคปหน้าจอพี่น้องครับผมเนาะ ตามนี้ครับผม ตามนี้เลย
ครับท่านผู้ชมครับ ครับชุดบนนะครับเนาะปูปล่อยตองวดแล้วครับพี่น้อง แคปหน้าจอเอาเด้อครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับบนครับผมชุดวินบนครับปูวา สี่ตัวมาสองตัวครับผมเก้าศูนย์สี่ห้าเนาะครับเนาะครับอาจจะมาครบบนก็ได้ครับปูวาครับ จับคู่เก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้า บริปักหลักด้วยครับปูวากลับตัวด้วยนะครับเนาะ ตัวเน้นตัววงกลมปูบอกรอโค้งสุดท้ายเห็นปะปูครับผม
แม่น
ครับเทาวิ่งนี่ ปู ซี่ตัวนี้เน้นเน้นตัวไหนปูทวิง
ถ้าวิ่งเนี่ยเขาจะเน้น
ครับ
เขาจะเน้นสองตัวนี้
เน้นโอ้ปูเน้นไหนล่ะครับถ้าใครชอบวิ่ง ชุดบนเพราะว่างวดที่แล้วเจ็ดปูก็มาได้ครับพี่น้องมาหลักร้อย
เจ็ดตัวเดียวงวดก่อนเฮา
งวดก่อนเจ็ดตัวเดียว
มันเฮาไปจับ ตัวสี่กับหารงวดที่แล้วมันได้ศูนย์กับเก้า
ครับผมนี่ครับ ถ้าวิ่งครับ
มันก็มาเก้า
สี่ สี่กับห้าครับผมปูวาสองตัวนี้เด่นครับผมชุดล่างนะครับเนาะยังเหมือนเดิมนะครับเนาะชุดล่าง
เน้นไปที่ตัวตรงๆ
ครับ เน้นตรงๆไม่ต้องปู
แม่นล่างเน้นตรงๆ
ชุดล่าง นี่ครับปูย้ำให้แล้วล่างเน้นตรงๆครับ เด่นสิบหกกับเก้าครับหลักสิบเลยครับปูปักหลักให้ เน้นที่เก้าครับผมจับคู่เก้า หนึ่ง เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปดเน้นตรงๆวงกลมที่เก้า หกเม็ดเดียวตัวรองเก้า หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ครับแต่ว่าเบาเท่านี่ครับผมชอบเก้า เจ็ดครับปู
แม่น
เก้า เจ็ด เก้า แปดนี่ปูครับผม เอาแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ ครับเอากราบขอบคุณขอบคุณปูครับสุดท้ายนี้เนาะพี่น้องนะครับเนาะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเด้อครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ เงินไหลน่องท่องไหลเข้าทุกท่านครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ